สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่อง August Sw นะฮะ วันนี้ผมก็จะมา ทำอันนี้ใน One Block นะครับ นี่นะครับ One Block ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ One Block ก็ได้ไปทำ สี่โลกนี้นะฮะแล้วเพิ่มอีกหนึ่งก็คือนรกนะฮะนรกมีสองนรกนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีทะเลทรายแล้วก็มีสวรรค์นะครับนี่สวรรค์ แล้วนี่คือป่าฮะ ป่า ผมก็ทำเองนะใครคิดว่าผมไม่ได้ทำเองผมทำเองนะเนี่ยอย่างสวยเลยโอ้ย อันนี้ผมไม่ได้เอาชีวิตรอดนะฮะจะ survival ใน One Block นะฮะ บ๊อบ นี่นะครับก็เป็นนรก โอ้โหอย่างสวยเลยนะครับคุณผู้ชม นรกอย่างสวย สวยมากเลย นี่นะครับก็เข้าไปในนรกถึงแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เห็นไหมในคลิปนะครับนี่ก็เป็นจะเป็น soul sand นะฮะ soul sand บล็อก soul sand เฮ้ยแกนายทำไมอะไรที่นี่ ผมใส่แก๊สก่อนหรือว่า แก๊ส แก๊สตายไปได้แก๊ส นี่นะครับก็คือนรกสวรรค์นะครับ ถ้าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็จะเข้าไปในดิส ก็นะครับนี่นะครับก็คือ นรกกับสวรรค์นะครับและนี่นรก สวรรค์นะก็เป็น soul sand เหมือนกันนะครับ soul sand โอ้โหมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ โอ้โห บล็อก soul sand นะครับอันนี้ผมทำเองหมดทุก อันนะครับทั้งโลกสวรรค์สวรรค์และนรก ก็มีสัตว์เพียบเลยนะครับใน map One Block เดี๋ยว โอ้ทุกคนครับทำไมมันหายไปครึ่งอันแล้วอ่ะ เนี่ยครับมี spawn อะไรบ้าง spawn เต่า spawn เต่าและ spawn villager และ spawn villager และ spawn วัวนะฮะ เอิม นี่ spawn อะไรฮะ guardian ปะเนี่ย ไม่ใช่ครับ spawn villager นะฮะ ก็ ทุกคนอยากให้ผมทำอะไรบ้างครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำ อะไรดีตรงเนี้ย ผมไม่รู้อ่ะ เมียนั่นครบแล้วตรงเนี้ยครับ ก็ถ้าใครอยาก มาให้ผมทำก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับคุณผู้ชม อ๋อ อ๋อ ผมคิดออกแล้วครับคุณผู้ชม ผมมาต้นไม้มาก่อน ปั๊บ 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 อันนี้ออกก่อนนะครับ เอาดินอันไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชม แล้วผมจะเอาดินอันไหนดี เออ ดินอันนี้อ๋อ ผมคิดออกแล้วครับคุณผู้ชม ผมจะทำอันนี้นะฮะ ก็คือ ต้องเอาต้นไม้มาก่อนนะครับ ต้นไม้อยู่ไหนครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่มานะครับ ก็ โอเคครับ มาได้เลยนะครับ ก็ทำแบบนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืม นี่ด้วยนะครับ ที่ปลูกครับ ผมเอา ผมเอาตรงไหนดีอ่ะ ที่มันไม่ว่างแล้วครับคุณผู้ชมหรือว่าเอาตรงนี้ดีอ่ะ ใครอยากทำก็ทำตามผมเลยนะครับคุณผู้ชม ปั๊บปั๊บปั๊บผมขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนนะครับคุณผู้ชม ก็มันจะกล้าแสงแดดนะ โอ้เมื่อไหร่มันจะโตเนี่ยครับคุณผู้ชม เอาพื้นดินก่อนนะครับ ผมผิดอันแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหต้องนับประมาณถึงไม่ตัว โอ้ไม่ไหวครับคุณผู้ชม ผมคิดออกแล้ว ปั๊บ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  นี่นะฮะก็เอาอันเดียวก็ได้โอ้ โอ้ยลาวารั่วโอ้ยลาวารั่ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับก็